สวัสดีครับผมครับ วันนี้ผมจะมาเฉลยข้อสอบเตรียมทหารตำรวจปี หกสาม ในฟิสิกส์นะครับ อันนี้เราจะมาเฉลยกันมาเริ่มได้ไม่ต้องเสียเวลา <laughs> มา เริ่มแรกที่ข้อที่สองนะครับ บอลลูนแห่งหนึ่งเคลื่อนที่ลอยจากพื้นโลกในแนวดิ่ง โดยณความดันกดอากาศณตำแหน่งแรกพบว่าความสูงของปรอทบารอมิเตอร์เป็น หกร้อยหกสิบ แปลว่าณจุดหนึ่งนะครับ มันวัดความสูงของบารอมิเตอร์ได้เท่ากับ หกร้อยหกสิบ มิลลิเมตรประหลอด อ่า แปลว่าข้อนี้เป็นเรื่องความดันบรรยากาศแน่เลย จากนั้นไงต่อครับ เมื่อผ่านไป ห้า นาที วัดความสูงได้ ห้าร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรประหลอด แปลว่าเมื่อลอยขึ้นไปที่ตำแหน่งสองอ่ะ มันจะวัดความสูงของประหลอดได้ ห้าร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรประหลอดนะ งงเปล่า <laughs> โดยตรงนี้นะครับ ใช้เวลาไปเพียง ห้า ห้า นาทีก็คือ สามร้อย วินะฮะ จะได้ระยะ จะได้ระยะทาง h นะ ก็คือบอลลูนมันเคลื่อนที่ไปนะฮะ ด้วยความเร็วอะไรสักอย่าง ขึ้นไปได้ห้า ขึ้นไปได้ห้านาทีก็จะถึงจุดสองนะ โอเคปะ มาหา h ยังไงครับ ถ้าใครตามจากคลิปจปรพี่ใช้ step ไว้ step แรก หาความสูงใช่ไหม step แรกครับ หา delta h ก่อน delta h ก็คือเอา เอา ก็เอา h ณตำแหน่งต่างๆมาลบกันนะฮะ step ต่อมาก็คือจะหา h ได้เท่ากับเอา สิบเอ็ด คูณ delta h นะฮะ มาเริ่มได้ ลุยนะครับ delta h ก็เกิดจากเอา h อะไรดี h หนึ่งลบ h สองก็ได้ เอามากลบน้อยไอ้หนุ่ม ก็หกร้อยหกสิบลบห้าร้อยสี่สิบ ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรประหลอดนะจ๊ะ งงเปล่า <laughs> พอน้องได้ความสูงมิลลิเมตรประหลอดนะ น้องก็หาความสูงจริงๆได้ ความสูงจริงๆนั้นก็จะเท่ากับ สิบเอ็ด คูณกับมิลลิเมตรประหลอดนะครับ น้องก็จึงได้เป็น สิบเอ็ด คูณกับ หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่า พี่ก็ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บวก ทุย หนึ่งพันสองร้อย บวก หนึ่งร้อยยี่สิบ นะฮะ พี่ก็ได้ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เมตรนะฮะ พอน้องได้ความสูงที่มันใช้ไปปุ๊บ เนี่ย น้องได้ตรงนี้มา เนี่ย น้องได้เฮดตรงนี้มา หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ นะ น้อง น้องต้องรู้ว่าความเร็วของบอลลูนอ่ะ มันเป็นการเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วคงที่นะฮะ V บอลลูนเท่ากับ V คงที่ มันขึ้น มันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วแบบหนึ่งนะ ความเร็วคงที่ ฉะนั้นความเร็วคงที่น้องก็ใช้สูตรเดียวก็คือ V เท่ากับ S ส่วน T ระยะทางของน้องก็คือตัว H นั่นแหละ ก็ หนึ่งสามสองศูนย์ ตัว T ก็คือ สามร้อย พึบพึบ อ่า สี่ เลขสี่นำหน้า สี่วาวา โอเค งั้นก็น่าจะ สี่จุดสี่ เมตรต่อวินะฮะ คือตอนทำอะประมาณค่าก็ได้เว้ย ไม่ต้องคิดเลขอะไรขนาดนั้น ข้อนี้ตอบหนึ่งนะ งงปะ ถ้างงยังไงก็คอมเมนต์ได้ โอเค ต่อมา โอเค ข้อนี้เป็นข้อไฟฟ้ามอต้นนะจ๊ะ เขาบอกว่าจากภาพวงจรไฟฟ้าประกอบด้วยความต้านทาน อาร์ สี่สิบ นะฮะ R ก็ให้นี่เป็น สี่สิบ โอห์ม อีกที่เหลือ สามสิบ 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 แล้วเมื่อนำเซลล์ไฟฟ้าขนาด หนึ่งจุดห้า โวลต์ และมีความต้านทานภายใน ห้า โอห์ม จำนวน สอง เซลล์มาต่อกัน โอเค แปลว่า แปลว่าตรงเนี้ยมีแรงเคลื่อนไฟฟ้านะ ก็คือ หนึ่งจุดห้า โวลต์ใช่ไหม มีแรงเคลื่อนไฟฟ้า เอ้ยเชี่ยมันใหญ่จังวะ <laughs> มีแรงเคลื่อนไฟฟ้า พี่ให้เป็นตัว E นะ หนึ่งจุดห้า โวลต์ แต่ว่ามีสองอันก็คูณสองก็กลายเป็นสามโวลต์นะฮะ ต่อมามีความต้านทานภายในด้วย พี่ให้เห็นตัว R ก็ได้ R เล็กก็ได้ ความต้านทานภายในก็มี เออ มีหน่วยละห้าโอห์ม แล้วก็คูณสองเซลล์ก็เป็นสิบโอห์มนะฮะ โอเค ถ้าใครไม่ไม่ไฟฟ้าก็นั่นแหละครับ อ่านทวนใหม่ จากนั้นนะครับ น้องก็ยุบวงจรนะฮะ โดยที่ โดยที่ตรงนี้นะครับ เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยที่พี่วงกลมเนี่ย มันเป็นต่อแบบขนานนะ น้องก็ยุบเลยครับ ก็ได้รูปนี้มาใหม่เด้อ อ่า นี่นี่ อ่า พี่ยุบแบบง่ายๆ easy easy อันนี้สี่สิบนะฮะ อันนี้นะครับ มัน อันนี้ครับ มันเป็นการต่อแบบขนานนะฮะ น้องก็เอาค่าความต้านทานมากสุดนะฮะ หารด้วยอัตราส่วนของมันก็คือ หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะฮะ น้องก็ได้ที่สิบโอห์มนะฮะ ฉะนั้น R รวมนี้ได้สิบนะ น้องก็ R ตรงนี้ยัดใส่ในนี้ น้องก็ได้สิบโอห์ม อันนี้ก็ได้สิบ ความต้านทานภายในสิบโอห์มนะฮะ อันนี้แรงเคลื่อนไฟฟ้าภายในก็กลายเป็นสามโวลต์ น้องใช้สูตร sum E เท่ากับ sum ไอ อาร์ นะฮะ sum E น้องได้สาม I น้องหาเนาะ หา I รวมเนี่ย I รวมคือตรงเนี้ย I รวม เออ นี่คือกระแส I รวมวนอย่างนี้ R น้องก็คือเอาสี่สิบบวกสิบบวกสิบนะฮะ ก็คือรวม R แม่งทั้งภายในทั้งภายนอก ฉะนั้น I กระแสของน้องจะได้เป็นสามส่วนหกสิบได้หนึ่งส่วนยี่สิบนะฮะ และข้อนี้นะครับ กระแสมันวิ่งมาอย่างนี้ใช่ไหม อ่า พี่ยกตัวอย่างให้ดูก็ได้ คือน้องกระแสอ่ะ พอมันแยกเป็นสองทางอ่ะ ถ้าเกิด R ถ้าเกิด R มันเท่ากันอ่ะ สมมติพี่ให้ อาร์ หนึ่งเท่ากับ อาร์ สอง นะ พอ พอ พอน้องรู้ว่ากระแสมันวิ่งมาสิบแอมป์อ่ะ พอมันเจอทางแยกเว้ย แม่งกระแสจะวิ่งหักล้าง กระแสมันจะวิ่งแบ่งเข้ากันเว้ย ก็คือวิ่งมาละห้า ห้าแอมป์ งงปะ ใช้ต่อเมื่อความต้านทานมันเท่ากันนะ โอเค อันนี้ก็เหมือนกันครับ อัน อันนี้ก็เหมือนกันนะ พี่ยกตัวอย่างรูปนี้ เน่ มันเข้ามาสามทางเลย ซึ่งสามทางนี้ R มันเท่ากันด้วย อ่า คือ คือ R มันเท่ากันนะ เนี่ย อาร์ สอง เท่ากับ อาร์ สาม เท่ากับ อาร์ สี่ ฉะนั้น พอมันเข้ามา I นี่ปุ๊บ พอมันแบ่งตามย่อยอ่ะ มันก็เป็น I ส่วนสามนะ โอเคนะจ๊ะ ซึ่งข้อนี้เขาหากระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่าน อาร์ สี่ ฉะนั้น ก็คือหาที่ผ่านตัวนี้ โอเค ก็คือ I ส่วนสาม ฉะนั้น I I สี่นะคะ ก็คือ I ที่ผ่าน I สี่ก็ได้เป็น น้องก็เอา I มาส่วนสามนะฮะ ซึ่ง I น้องได้เป็นหนึ่งส่วนยี่สิบ แล้วก็ แล้วก็เฮียอะไรวะส่วนสามอีกรอบ ก็กลายเป็นหนึ่งส่วนอะไรวะหกสิบนะฮะ หนึ่งส่วนหกสิบ ก็ หกสิบ หกสิบหกนะฮะ ฉะนั้นน้องเบอร์โอ้ยเฮียกูเขียนอะไรของกูวะ <laughs> เอาเป็นว่ามันมีพี่ดูจากทรงละ แป๊บหนึ่งนะ มันมีเลข ศูนย์จุดศูนย์ มันหนึ่งนำหน้าน้อง คือมันมันมันเป็นเลขหนึ่งนำหน้า พี่ก็ตอบข้อนี้ได้เลยนะ คือเป็นเลขหนึ่งนำหน้า พี่ตอบข้อหนึ่งได้เลยนะ งงปะ ก็เลขหนึ่งนำหน้าเนาะ เออโห อย่าคิดเลขเยอะ เลขหนึ่งนำหน้า ข้อนี้ใครงงก็สอบถามได้นะ โอเค ข้อต่อมา อันนี้คือเนื้อหามหกนะ อันนี้พี่บอกก่อน อันนี้คือเนื้อหามหกนะ แต่แล้วก็อยู่ในและแต่ก็อยู่ในเคมีมสี่นะ โอเค อยู่ในเคมีมสี่เป็นฟิสิกส์มหกอ่ะช่างหัวแม่งนะฮะ มาดู ธาตุกัมมันตรังสีไอโอดีนหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะฮะ มีเวลาครึ่งชีวิตเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ สิบสามจุดห้า วัน แปลว่าอะไรสมมติ สมมตินะ ครึ่งชีวิต สิบสามจุดห้า วัน แปลว่าอะไรสมมติ ตอนแรกอะถ้าพี่ ถ้าพี่มี ถ้าพี่มีอยู่หนึ่งร้อยกรัม แล้วพี่กินขนมจนเหลือห้าสิบกรัมอะ เนี่ย สมมติมีขนมอยู่ร้อยกรัม พี่กินขนมเหลือห้าสิบกรัมอะ แปลว่า ไอเวลาครึ่งชีวิตแปลว่าพี่อะใช้เวลากินทั้งหมด สิบสามจุดห้า อันนี้คือทีที่พี่ใช้ ในการทำให้มันเหลือครึ่งเดียว โอเค ถ้าตอนนั้นมีไอโอดีนเหลือร้อยกรัม แปลว่าเนี่ยเริ่มต้นที่ร้อยกรัมเลยนม เนี่ยเริ่มต้นที่ร้อย ต้องใช้เวลาเท่าไหร่ ต้องใช้เวลาเท่าไหร่นะฮะ ถึงจะทำให้ไอโอดีนเหลือ สิบสองจุดห้า เนี่ย มันต้องการที่สุดท้ายคือ สิบสองจุดห้า เว้ย น้องก็ไปมาเรื่อยๆ เป็นห้าสิบ เป็นยี่สิบห้า คือทีละครึ่งอ่ะน้อง หารครึ่งเรื่อยๆ โดยตรงเนี้ยก็ที ก็ไอตรงนี้ก็คือทีครึ่งชีวิต ทีครึ่งชีวิตนะฮะ ซึ่งไอทีครึ่งชีวิตเนี้ยมันจะเท่ากันทุกจุดไว้หนึ่ง สอง สาม แปลว่าเวลาที่ใช้ทั้งหมดอ่ะ ก็คือใช้ไป สิบสามจุดห้า วัน คูณกี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม คูณสาม งงปะ <laughs> ก็นับจำนวนครั้งเลยเนาะ มาคูณกับครึ่งชีวิต น้องก็จะได้เป็น สี่สิบจุดห้า วันนะฮะ ก็ตอบได้เลยนะคะ ข้อนี้ฮะ โอ้ย ง่ายมากเลย งงเปล่า กูพูดรัวไปเปล่า <laughs> คลิปนี้ไม่เหมาะกับคนไม่มีพื้นฐานนะฮะ <laughs> อ่ะโอเค อ่ะต่อมาข้อหกนะฮะ มาดูกันนะฮะข้อนี้เป็นยังไง <coughs> โอเค นักวิทยาศาสตร์ได้ทำการขยายแบลแบลแบลกาแล็กซี่โดยผู้สังเกต V ได้ผลดังนี้ มา เขาบอกว่าณความเร็ว ณความเร็ว หกร้อย กิโลเมตรต่อวิ จะได้ จะได้อะไรวะ เอ็ม พี ซี คือเหี้ยอะไรวะ <laughs> ระยะห่างระหว่างกาแล็กซี่ได้เป็นหนึ่ง ถ้า V เป็น หนึ่งพันสองร้อย ได้สอง V เป็น หนึ่งพันแปดร้อย ได้สาม โอ้โห เขาถามว่าถ้า สี่จุดห้า เอ็ม พี ซี อ่ะ จะได้ความเร็วเท่าไหร่ อืม ข้อนี้มันก็ไม่ใช่ฟิสิกส์นะ มันอารมณ์เหมือนแบบบัญญัติไตรยางศ์คณิตนะ โอเคน้องดู หนึ่ง เอ็ม พี ซี ได้หกร้อย ถ้าสอง เอ็ม พี ซี ก็ได้ หนึ่งพันสองร้อย โอ้โห ถ้าสาม เอ็ม พี ซี ก็ได้ หนึ่งพันแปดร้อย อ่ะเว้ยเฮ้ย แล้วถ้าเกิด สี่ เอ็ม พี ซี ล่ะ เดาซิเดาดิมาเพิ่มทีละอะไร หกร้อย ใช่ไหม เราก็เพิ่มไปซิ ก็เป็น สองพันสี่ร้อย ใช่ไหม แล้วก็พี่ต้องการ สี่จุดห้า ล่ะ ก็เพิ่มมาอีกครึ่งหนึ่งใช่ปะล่ะ ตอนแรกมาเพิ่ม หกร้อย ใช่ไหม ก็เพิ่มอีก สามร้อย ไง ก็กลายเป็น สองพันเจ็ดร้อย นะฮะ เออ น่าจะอย่างนี้นะ ไอ้เหี้ยคณิตศาสตร์ <laughs> โอเคปะ ก็ใช้วิทยาตายางเนาะ เทียบเอาเรื่อยๆ โอเค ต่อมานะฮะ ข้อเจ็ด ก้อนทองแดงทรงกรวยตัด อ่า ทรงกรวยตัดนะฮะ อันนี้คือทรงกรวยตัดจำไว้ฮะ ทรงกรวยตัดมีขนาดความสูง สิบ เส้นผ่าศูนย์กลางฐานล่างเป็น ยี่สิบ และเส้นผ่าศูนย์กลางฐานบนเป็น สิบ อ่า อันนี้ อัน อันนี้คือทรงกรวยตัดนะ อ่ะมาดูครับ กรวยตัดเป็นยังไง กรวยตัดหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ นี่สมมติพี่ เอ้ย เชี่ยใหญ่ไป โทษ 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 <laughs> ในวาดรูปอย่างนี้ครับ กรวยตัด มันจะมี คือปกติกรวยที่น้องรู้จักอะ น้องรู้จักแค่นี้ใช่ปะล่ะ กรวยอะ อันนี้คือกรวยที่น้องรู้จักนี่ รู้จักแต่แบบนี้ใช่ไหม no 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 แต่เราไม่ใช้ฮะ เรา เราใช้อันแบบนี้แทนฮะ เอ้ย เชี่ย แม่งวาดรูปไม่สวยเลยสัส เนี่ยเนี่ย กรวย แต่กรวยข้อเนี้ยมันเป็นกรวยตัดครับ ก็คือ ก็คืออารมณ์เหมือนน้องตัดตรงปลายทิ้งอะ งงปะ เนี่ยมันเป็นกรวยแบบเนี้ยเนาะ คือ คือปกติ คือปกติน้องจะเจอกรวยแบบนี้ใช่ไหม แต่พอ แต่คราวเนี้ยพี่ก็ตัดตรงนี้ไปอะ ปุ๊บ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  มันจึงได้รูปนี้แทน เนี่ยเรียกว่ากรวยตัด เนี่ยเรียกว่ากรวย บางคนก็เรียกกรวยหัวตัดนะ แล้ว แล้วแต่คนเรียกนะ อันนี้พี่เรียกกรวยหัวตัดละกัน โอเค เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่า เขาบอกว่าอะไรนะ ให้ความสูงมา สิบ มิลลิเมตร เส้นผ่าศูนย์กลางข้างล่าง เป็น ยี่สิบ มิล เส้นผ่าศูนย์กลางบนเป็น สิบ มิล จะมีมวลกี่กรัมหา M นะฮะ เมื่อให้ความหนาแน่นทองแดงมาเป็น เจ็ด กรัมต่อ ซี เอ็ม โอเค ความหนาแน่น สูตรความหนาแน่นคืออะไรครับน้อง น้องก็ต้องรู้ว่า โรเท่ากับ M ส่วน V นะฮะ บางคนใช้ตัวนี้ว่า D ก็ได้แล้วแต่น้องนะ จากนั้นน้องก็ย้ายข้างไปฮะ M เท่ากับ โร V นะฮะ แล้วน้องดูหน่วยโรนะฮะ ดูหน่วยโร โรมันหน่วย ซี เอ็ม นะฮะ ฉะนั้นน้องต้องปรับเปลี่ยนหน่วยเนี้ยให้เป็นหน่วย ซี เอ็ม ให้หมด โอเค หนึ่ง <laughs> ต้องสอนด้วยเหรอวะหนึ่ง ซีเอ็ม เท่ากับสิบมิลลิเมตรนะ ฉะนั้นแปลงมิลลิแปลงมิลลิเมตรเป็นเซนติเมตรก็หาสิบโอเค เริ่มได้ ความสูงมันจะสูงหนึ่งเซนติเมตร แล้วอ่ะรัศมีรัศมี R ข้างล่าง พี่ให้เป็น R ใหญ่ก็ได้ รัศมี R ข้างล่างจะได้สิบเซนติเมตร เอ้ยเฮียได้สิบได้ได้ได้หนึ่งเออได้ได้หนึ่งได้หนึ่งเธอเธอเธอได้หนึ่งแล้วรัศมี R ข้างบนก็จะได้ ศูนย์จุดห้า เซนนะ งงปะเออควรได้แหละ โดยปริมาตรทรงปริมาตรกรวยหัวตัดอะฮะ ปริมาตรกรวยหัวตัด ปริมาตรกรวยหัวตัดมันจะเท่ากับ อันนี้สูตรนี้ต้องจำได้นะครับเนาะ ใครจะสอบต้องจำได้ พายส่วนสาม h คูณกับ r ใหญ่กำลังสองบวก r เล็กกำลังสองแล้วก็คูณด้วย r ใหญ่คูณ r เล็กนะครับ อันนี้ควรจำได้นะครับ ย้ำว่าควรจำได้นะฮะ ใครจะสอบต้องจำได้ แทนค่าเลยครับพี่หนึ่งพายส่วนสาม h ก็คือหนึ่งนะฮะ r ใหญ่ก็คือหนึ่งกำลังสองนะฮะ r เล็กก็พี่ขอเขียนเป็นหนึ่งส่วนสองกำลังสองแล้วกัน บวกหนึ่งคูณหนึ่งส่วนสองนะ ฟิวชั่นกันเลยครับ พายส่วนสามนะครับ คูณกับหนึ่งบวกหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสี่นะครับ คอรนอโพโพเพเพคอรนอกันนะฮะพี่ก็คูณสี่บนสี่ล่าง คูณสองบนสองล่าง อันนี้ก็กลายเป็นสี่โอเค ถ้าใครตามไม่ทันก็นั่นแหละครับ <laughs> ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ อันนี้พี่ทำแบบไวๆเจ็ดพายส่วนสิบสองนะฮะ โอเค น้องจะได้ v กุน้องน้องจะได้ v กรวยหัวตัดมาเป็นเจ็ดพายส่วนสิบสองนะฮะ น้องก็เอาไอเนี่ยไปยัดในนี้ได้เลย อ่ะ ก็ยัดเป็นโรก็คือเจ็ดเนาะ v v กรวยหัวตัดก็เป็นเจ็ดพายส่วนสิบสองนะ พายอ่ะ น้องก็แทนประมาณเลยครับแป๊บนึงส่วนสิบสองพายก็คือยี่สิบสองส่วนเจ็ดนะฮะ โอเค มาเริ่มได้ มาได้เวลาโบบะกันนะฮะ ฮึบฮึบโอเค แล้วน้องก็ตับฮึบฮึบสิบเอ็ด อันนี้ได้หกนะฮะ ก็กลายเป็นเจ็ดจุดเจ็ดส่วนหกนะฮะ ก็ได้ประมาณสิบอ่าหก <laughs> แบบนึงไอ้นี่หกใช่ไหมทดอะไรวะ ทดหนึ่งใช่ไหม ก็เป็นสิบสองวาวาสิบสองวาวา ก็ตอบข้อ ตอบข้ออะไรฮะสิบสองวาวา ตอบข้อหนึ่งนะฮะ งงปะงงปะข้อนี้ งงปะข้อนี้ ถ้างงก็คอมเมนต์ได้นะ โอเคนะ อ่า ต่อมาข้อแปดนะ <laughs> อ่า ข้อแปดนะฮะ นาย A ครับ ปล่อยก้อนหินลงจากยอดตึกสูง โอ้โห เจอรูปแบบนี้นะครับ น้องก็วาดรูปตึกเลยครับ ฮึชนี่คือรูปตึก นี่คือพื้นเรานะฮะ โอเค อันนี้คือบอล A นะฮะ เอานาย A อ่ะ โอ้ อานาย A ตรงนี้ A อยู่ข้างบนนะ พี่แป๊บหนึ่งวาดไม่สวยเลย อันนี้บอลพี่ปล่อยมา ซึ่งซึ่งนาย A อ่ะ U เป็นศูนย์นะพอปล่อย จากและและในและในขณะเดียวกันนาย B ก็โยนก้อนหินขึ้นด้วยความเร็วต้นคือ ยี่สิบ เมตรต่อวินะฮะ ก็คืออันนี้คือของ B นะ B ก็โยนขึ้นด้วย U ยี่สิบ เมตรต่อวินะฮะ ขึ้นไปที่ยอดสุด และทั้งสองจะสวนกันที่ระยะความสูงจากพื้นเท่าไหร่ โอเค แปลว่าพี่ให้ตรงเนี้ยมันเป็นจุดสวนกันนะ เนี่ยเจอโจทย์แนวนี้ทำตามพี่เนาะ ให้เป็นจุดสวนกัน โดย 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 โดยความสูงทั้งหมดอะสูง ยี่สิบ เมตรเนาะ โอเค พี่ให้ตรงนี้คือ น้องน้องก็ตอบมาเลยครับ พี่ให้ตรงนี้คือ S S B ตรงเนี้ยคือ S A เว้ย ฉะนั้นน้องจึงได้ว่า S A บวก S B อ่ะ ต้องได้เท่าไหร่นะครับ ต้องได้ ยี่สิบ งงไหม โอเค จากนั้นก็ควรถามพี่ S A S B คืออะไรครับพี่ โอเค พี่คิดเทียตัวเอา S A ก่อน S A ก็หา S A ใช่ไหม ก็พี่ให้ทิศอะไรลงเป็นบวกนะฮะ ก็เป็น S S A เท่ากับ U A T แล้วก็บวก เอ่อ ห้า T กำลังสองนะฮะ ตัดไปนะฮะ เราจะได้ S A เท่ากับ ห้า T กำลังสองนะฮะ ต่อมาฮะ พี่หา S B นะฮะ S B ก็ให้ทิศขึ้นเป็นบวกนะฮะ พี่ก็ใช้สูตร S S อะไรวะ S B เท่ากับ U B T ลบ ห้า T กำลังสองนะฮะ จากนั้นน้องก็แทนค่านะฮะ S B เราหา U B ก็ ยี่สิบ T นะฮะ ลบ ห้า T กำลังสองนะฮะ อ่า เนี่ย ได้ยัง ได้ยัง ได้ปุ๊บน้องก็นี่เลย ยัดใส่ในตัวอันนี้เลย ยัดปุ๊บน้องจะได้เป็นนะฮะ S A ต้องได้ ห้า T กำลังสองนะฮะ S B น้องได้อะไรฮะ ยี่สิบ T นะฮะ ลบ ห้า T กำลังสองนะฮะ เท่ากับ ยี่สิบ นะฮะ น้องก็อะไรครับ พุส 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 ทันไหม น้องจะได้ T เป็น หนึ่ง วินะฮะ เมื่อน้องได้ T หนึ่ง วิปุ๊บ เขาถามว่า เฮ้ย มัน มันจะสวนกันที่ความสูงเท่าไหร่วะ ซึ่งไอ้ตรงจุดสวนอ่ะ มันคือระยะทางของตัวไหนครับ มันคือระยะทางของ S B เว้ย น้องก็เอา T ที่น้องได้อ่ะ มันจะใส่ในนี้นะ ก็คือข้อนี้เมื่อหา S B นั่นแหละ เพราะพี่ให้ S B คือความสูงจากพื้นที่สวน เอส บี น้องก็ได้เป็นยี่สิบคูณหนึ่งลบห้าน้องจะได้เป็นสิบห้าเมตรนะฮะ งงไหม แค่ยัดค่าเองเนาะ ฉะนั้นนะฮะข้อนี้นะฮะก็ตอบที่สิบห้าเมตรนะฮะ ตอบข้อสามนะฮะ ใครไม่เข้าใจอะไรยังไงก็คอมเมนต์ได้นะฮะ พี่ไปไวนะฮะ <laughs> กูไม่เคยไปช้า ต่อมานะฮะ แบบนึงฮะ โอ้วาดรูปสวยๆกันนะฮะ อ่ะ เขาว่าไง รถคันหนึ่งโอ้ย รถสองคันวิ่งตามกันบนถนนเส้นตรงด้วยความเร็วต้นเท่ากันนะฮะ และอยู่ห่างกันห้าสิบเมตรด้วยนะฮะ แปลว่าอะไร อ่า อ่า เอางี้ พี่ให้เป็น พี่ให้เป็น A แล้วกัน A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  วิ่งตามหลัง B อยู่แล้วกันนะ โอเคนะ ให้ A กับ B วิ่งตามหลัง ให้ A ตามหลัง B โดยที่ความเร็วต้นแม่งเท่ากันให้เป็น U ตัวเดียวกันนะ โดย U เป็นสี่สิบนะ และก็ห่างกันห้าสิบเมตรนะ อ่า นี่คือเหตุการณ์นะ และมันเกิดอะไรต่อครับ เมื่อทั้งสองคันเบรก เมื่อสองคันเบรกพร้อมกันนะฮะ โดยรถคันหน้าเบรกด้วยความหน่วงนะฮะ สองนะฮะ พี่ได้ A ตรงเนี้ย ความหน่วงคือ A ติดลบนะฮะ A สองเมตรต่อวิกำลังสองนะฮะ และรถคันหลังเบรกด้วยความหน่วง สามนะฮะ ก็คือ A เท่ากับลบสามเมตรต่อวินะฮะ แยกออกไหม เนี่ยเรียกว่าคันหน้า <laughs> เนี่ยเรียกว่าคันหลัง โอเคนะ เนี่ย พอ พอ พอมันเหยียบเบรกปุ๊บใช่ไหม เขาถามว่า V ที่แปดอะรถห่างกันเท่าไหร่วะ โอเค แปลว่า V ที่แปดอะก็คือตรงนี้ เนี่ยเนี่ย สมมติมัน เนี่ย ใน เนี่ย ตรงเนี้ย จะได้ จะได้เป็นระยะทาง เอส เอ เว้ย ของ B ก็ตึ๊ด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 เนี่ยเนี่ยเนี่ย ตรง ตรง ตรงเนี้ยก็ได้ระยะทาง เอส บี เว้ย โอเคปะ มา มาดูกันนะฮะว่า เอส บี เอส บี หากันยังไง มาดู เอา เอส เอ ก่อน เอส เอ ก็เท่ากับอะไรนะ ยู ที บวกหนึ่งส่วนสอง เอ ที กำลังสองนะฮะ ยู ที รู้ไหมคะ รู้ฮะ ก็กลายเป็นอะไรนะฮะ สามสิบนะฮะ ทุย สี่สิบ คูณแปดนะฮะ แล้วก็ความหน่วงคือความเร่งติดลบนะ ก็ลบด้วย เอ่อ อันนี้พี่คิดที่ A นะ ก็เป็นสามส่วนสอง แปดกำลังสองนะฮะ นี่คือ เอส เอ นะฮะ อันนี้พี่ค้างไว้ก่อนนะ ต่อมา เอส บี ก็ใช้สูตร ยู ที บวกหนึ่งส่วนสอง เอ ที ละสองสูตรเดียวกันเลยจ้า ยู ที พี่ก็ได้เป็นสี่สิบคูณแปด มันเลขเดียวกันเลยฮะ แล้วก็ลบด้วยอะไรวะ สองส่วนสอง แปดกำลังสองนะฮะ อ่ะน้องดูให้ดี <coughs> ดูให้ดีนะฮะ คือ คือ คือสมมติว่า A เคลื่อนที่ A A มาเคลื่อนที่ได้ตรงนี้ใช่ไหม แล้ว B อ่ะ B อ่ะก็เคลื่อนที่ได้ตรงนี้เหมือนกัน พอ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 น้องได้ เอส เอ พอน้องได้ เอส บี แล้วอะ แล้วน้องเอา เอส บี ลบ เอส เอ หรือหาเดลต้ามันก็คือส่วนเก็บที่มันเคลื่อนที่เพิ่มเว้ย ก็คือข้อนี้ให้หาเดลต้าเดลต้าคือส่วนที่มันเพิ่มเข้ามา คือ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 ยังไงดีวะพูดยังไงดี คือคือตอนแรกอะอ่าน้องดูใน cursor พี่เห็นแหละคือตอนแรกมันห่างกันห้าสิบเมตรนะเหตุการณ์แรกอะ แปลว่าแปลว่าระยะห่างแรกเดิมอะคือห้าสิบเมตรเว้ย หลังจากนั้นต่อมาเว้ยมันก็มันก็เคลื่อนที่ A เคลื่อนที่ด้วยอะไรเหยียบเบรกใช่ไหมแล้ว B ก็เคลื่อนที่ด้วยการเหยียบเบรกใช่ไหมจะได้ระยะทางมา เอส เอ กับ เอส บี เว้ยจากนั้นน้องก็เอา จากนั้นน้องก็หาคิดระยะทางที่เคลื่อนระยะห่างที่เพิ่มอ่ะ เออคิดระยะห่างที่เพิ่มอ่ะก็คือเอาหาเดลต้า S ก็คือเอา เอส บี ลบ เอส เอ เอาง่ายๆนะเอามากเอามากลบน้อยอ่ะเออ อันนี้พี่ดูจากทรงแล้ว A น่าจะมากกว่า B อ่ะพี่หาเดลต้า S ใช่ไหมก็คือเอา เอส เอ ลบ เอส บี เว้ย น้องจึงได้เป็น ตามจริงมันเอาอะไรลบกันก็ได้นะ <laughs> อ่ะก็พอลบกันอ่ะน้องจะเห็นว่าอะไรเหมือนกันฮะไอเนี้ยเหมือนกันเว้ยก็หักล้างกันได้เนาะ เอ๊ะแป๊บหนึ่งนะพี่เอ้ยพี่เอาพี่เอา B พี่เอา B ลบ A ดีกว่า พี่จะได้เป็น ลบสองส่วนสองแปดกำลังสองนะฮะลบกับลบสามส่วนสองแปดกำลังสองงงปะ เออ จากนั้นนะฮะน้องจึงได้เป็นอ่าแป๊บหนึ่งนะฮะ <laughs> ลบสองส่วนสองแปดกำลังสองนะฮะบวกสามส่วนสองแปดกำลังสองนะฮะน้องจะได้เป็นแปดกำลังสองส่วนสองนะฮะ ก็คือหกสิบสี่ส่วนสามสิบสองนะฮะเอ้ยส่วนสองนะฮะเราจะได้เป็นสามสิบสองเมตรฉะนั้นระยะทางที่มันเพิ่มขึ้นอ่ะ มันจะเพิ่มขึ้นมาสามสิบสองเมตรเว้ยจากนั้นนะฮะน้องก็เอา น้องก็เอาระยะเดิมอ่ะระระยะทางเดิมคือคือระยะห่างเดิม ระยะห่างเดิมก็คือเท่าไหร่นะ ห้าสิบ บวกกับ ระยะที่เพิ่มขึ้น ระยะระยะที่เพิ่มขึ้นนะฮะ โอ้สอนละเอียดมากเลยอะข้อเนี้ยเพิ่มขึ้นก็คือตัว delta S นั่นแหละ delta S น้องก็ได้เป็นสามสิบสองนะฮะสองอันนี้ฟิวชั่นกันนะฮะ บวกกันก็กลายเป็นแปดสิบสองเมตรนะฮะ โอเค ฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบแปดสิบสองเมตรนะ อ่าโอเคอันนี้ก็จบครั้งที่หนึ่งแล้วนะก็ ใครงงตรงไหนก็บอกกันได้นะโอเคขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันครับผม ลาก่อย